โอ้ยพี่ใหม่ยังไม่ได้อัดของพี่ใหม่
อัดอะไรถามจริง
ใช่ตั้งแต่ต้นเลยแล้วแม่งหนูขำอยู่คนเดียว
<laughs> เราพูดไปเยอะมากด้วยปอมอ่ะ
เออพูดมาเยอะมากด้วยมันจะมีสักคลิปหนึ่งไหมที่เราไม่มีความผิดพลาดอะ
<laughs>
มา
ท่านประธานครับ
ค่ะ ขอปิดไมค์นะคะไม่ให้พูดนะฮะ
ไม่พูดนะว่าพูดแล้วก็ไม่ฟัง <laughs> ชอบแย่งพูดด้วย
THINK A TALK วันนี้ เราจะมาพูดเรื่องอะไรกันดีคะ
คือวันนี้ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะครับ
ไม่เตรียมอะไรเลยจริงๆทุกคน
ส้นตีนนะ <laughs> ไม่ได้เตรียมอะไรมาสักอย่างเลยนะครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าสัมภาษณ์ความรู้สึกก่อนว่าพี่ใหม่คิดยังไงกับการ
กับอะไร
<laughs> ที่ได้เป็นไอดอลนักวิทย์คนใหม่
อ๋อก็ดีใจมากนะครับแล้วก็จะตามเขาไปติดๆ
ไม่ได้ ไม่ได้ดี ให้โอกาสแก้ตัวกับคุณผู้ดูผู้ชมผู้ฟังก่อน
<laughs> คือผมนี่เป็นเฟมินิสต์แบบสุดตีนนะครับ คือแบบว่าเคารพผู้หญิงมากๆ
ใช่ จริง
<laughs> เคารพผู้หญิงจริงเคารพผู้หญิงคือยิ่งนับวันยิ่งเคารพผู้หญิงมากขึ้นโตมากับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยให้เกียรติผู้หญิง
จริง คือพี่ใหม่เป็นคนที่รักผู้หญิงทุกคน
เฮ้ย
ถ้าแบบแฟนทุกคนของแกแกก็รัก
อันนี้คลิปนี้ไม่เอานะตัดทิ้ง <laughs>
เอา
โดนเลยนะเนี่ย
หยอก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 เอาก็คือจริงๆพี่ใหม่ก็คือเป็นเพียงรุ่นพี่คนหนึ่งที่ชอบอ่านข่าวอ่านสารคดีแล้วก็ติดตามพวกของไซฟงไซไฟอะไรพวกนี้นางก็เลยแบบเอามาแชร์มัน
ต้องพูดเรื่องพี่นะว่าเรื่องพี่ไม่เอาเลยไอ้เรื่องแค่เรื่องที่จะอ่านมาอะไรก็ไม่ต้อง
ไม่คือแบบสงสารอ่ะมีคนมาแบบมาคอมเมนต์ว่า
ไม่เขาพูดเล่นเขาไม่ได้พูดจริงโธ่
ไม่แต่เขาดูถามจริงจังมากเลยนะเขาบอกว่านี่ใช่คนที่เป็นข่าวหรือเปล่าครับ
ใช่ครับตอนนี้มาเล่าเรื่องแมวแล้ว
โอเคมา THINK A TALK เข้าเรื่องแล้ว เข้าเรื่อง
เรื่องอะไร
พูดถึงเรื่องตัวอักษรย่อแล้วกัน
เอาตัวอักษรย่อเอาเร็วๆนะนี่อักษรย่อเร็วๆง่ายๆ
เอาหนึ่งอักษรมาปุ๊บมา
เป็นตัวอักษรย่อที่หลายคนอาจจะไม่รู้อันนี้คือไปหามานะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
คำแรกเอาง่ายๆก่อนเลย GPS
GPS ที่พวกเรารู้จักกันดีอยู่ในรถ
GPS ย่อมาจากอะไรเดา
GPS ย่อมาจาก Good Person Special
เอาเดาแบบดีๆหน่อยเด้
กราว G กราวนะน่าจะเกี่ยวกับพื้นดินนะโอ้โหแล้วกูเก่งภาษาอังกฤษมากมั้ง
เดี๋ยว GPS อ่ะ
GPS ย่อมาจาก
ตัว P เนี่ยต้องเดาได้
โห P ย่อมาจาก people ไม่น่าใช่
ไม่ใช่มันเป็นที่บอกตำแหน่งภาษาอังกฤษว่า
ตำแหน่งภาษาอังกฤษก็คือ location
อีกคำหนึ่ง
place
คือตัว P ตัว P
power กูไม่รู้เลยกู พี่แม่งโยนส่งให้หนูเหมือนหนู
เอาตัว S ตัว S นี่ต้องได้
S ย่อมาจาก state
ไม่ใช่
United States
GPS อ่ะมันต้องเป็นแบบ
S station S
กูว่ามัน <laughs> เสียเวลาหมดไปครึ่งวันแล้ว
<laughs> S เล็กงู แม่งหนูไม่ได้จริงๆงู
GPS คือ Global Positioning System
เออ system ระบบ
เอ อ เยี่ยม
global มาจากโลกเพอเลยนะ
positioning
โอ้อันนี้คือมั่นใจมากแค่ไหนว่าหนูจะรู้คำเนี้ย
คำว่า position ไง
อ๋อเติมคำว่า ing เข้าไป
อ่า
positioning ก็คือแบบตำแหน่ง
Global Positioning System
global positioning system
โอเค
อ่ะบอกทุกคนก่อนนะ พื้นฐานภาษาอังกฤษของหนูอะคือ zero แบบ zero เลย
แล้วส่วนของพี่นะครับหนึ่ง
คือ หนึ่งคือ number one
<laughs> หนึ่งคือมากกว่า zero หนึ่งอัน
<laughs> ไม่ใช่ โอ้โห ไปอยู่อเมริกาตั้ง8 กว่าปี
<laughs> อย่าไปบอกเขา
เอ้ยกูไม่ตัดทิ้งนะเนี่ย
ไม่ได้ โอเคคำต่อไปเอาง่ายๆเอายากๆ
เอาแบบง่ายๆก่อน
USB
USB รู้จักกันดีเราใช้มาตั้งแต่เด็ก USB S นี่
แต่สมัยเด็กๆพี่ไม่มี
อุ๊ย
<laughs> USB ทุกคนรู้จักแน่นอน
USB ย่อมาจากอะไรอะ USB ย่อมาจาก
เดาให้ถูกอันหนึ่งนี้ถือว่าเก่งละ
B ย่อมาจาก best แน่เลย the best <laughs> USB S system อ่ะ
ไม่ใช่ละ
อันเดิมเลยก๊อปมาวาง
USB
S U
คิดว่าไม่น่าถูกสักอันนะ
ไม่ถูกเลยยอม
<laughs> Universal Serial Bus
ไม่รู้เรื่องเลย มันคืออะไรอ่ะ
<laughs> Universal แปลว่าใช้ได้แบบหลากหลายอ่ะ Universe อ่ะก็คือใช้ได้ทั่วไปคือแบบเหมือนเป็น standard ที่เข้าได้กับทุกระบบก็คือเป็น Universal
Universal
อ่า
อ๋อ
แล้วก็ Serial Bus ก็คือเป็นการ communicate ของข้อมูลอ่ะผ่าน Serial Bus อันนี้อธิบายยากหน่อยเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
โอ้โห ดูหน้าด้วย
ดูหน้าดูหน้ากูด้วย
<laughs> แบงค์สุดๆพี่ดูหน้าหนูด้วยนะคะแบงค์สุดๆไอ้นี่ไง
<laughs> บอกด้วยดูหน้ากูด้วย อะไรง่ายๆอีกอ่ะอันไหนที่คนรู้จักแน่ๆ Wi-Fi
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 Y นี่น่าเป็น World Wi-Fi ย่อมาจาก Wow Intelligent
<laughs> สองคำสองพยางค์
<laughs> Fucking
Wi-Fi Wi-Fi จะคล้ายๆกับ Hi-Fi ถ้ารู้ Hi-Fi ก็จะเดา Wi-Fi ได้ Hi-Fi ก็คือ High Fidelity
High Fidelity Wi-Fi ก็คือ
Wireless Fidelity
อ๋อ Wireless
อ่า
Fidelity
อ่า <laughs> จะสนุกไหมว่าช่วงเนี้ย
Wireless
<laughs> มันจะสนุกไหมว่าช่วง
Delivery มันจะไม่สนุกตอนตัดต่อแล้วหนูต้องมานั่งใส่ซับภาษาอังกฤษขึ้นให้เนี่ยแหละ แม่งโคตรยากเลย
อ่ะ ICU อันนี้รู้แน่นอน
ICU ก็คือห้องฉุกเฉิน
อ่ะย่อมาจาก
Emergency
ผิดแล้วตั้งแต่คำแรกแล้ว
<laughs> ไอยังไม่จากอะไรวะ Immortal
<laughs> โอ้น้องจองเขาใส่มากครับ ICU เขายังไม่รู้จัก <laughs> เออพี่ว่าทุกคนรู้นะเนี่ย
ICU หนูเคยจำได้นะ U นี่ U นี่ย่อมาจาก University
ไม่ใช่
งงว่ามันมาจากไหนก่อน อะไรอะยอมอะ
U คือ U turn ไม่ใช่ไม่ใช่
อยู่เธอ <laughs> กูเชื่อจริงอะเนี่ย คืออะไร
Intensive Care Unit
Intensive Care Unit โอ้โหเหมือนหนูเคยได้ยินคำนี้เหรอ
อืม
หน้าหนูเหมือนคนรู้จักคำนี้เหรอ
<laughs> ทำไมอ่ะคนสมัยพี่เขารู้จักกันหมดนะ
อุ๊ย เอาดี ไม่ได้ติดเรื่องแบบบ่นหรือแบบมองว่าหนูไม่มีความรู้นะ
เอา
หนูติดคำว่าคนสมัยพี่
<laughs> เย้ย ขอเขียนกันขอเขียนปิ้วคิ้วแป๊บนึง <laughs> เอาเป็นยี่ห้อแล้วกัน
เอามายี่ห้อ
สองยี่ห้อแล้วจบเลยไหม
ได้
H&M
เอ๊ะจะไม่ใช่
<laughs> เอ้ยกูโปรโมทคลิปกูอีกแล้ว
มันมีรุ่นพี่คนหนึ่งสอนหนูเองว่า H&M คือ
<laughs> หืม เป็นสำเนียงอเมริกาใต้นะครับ
H&M มาจากว่า คำเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
จริงๆมันเป็นชื่ออะ
ชื่อเลยเหรอ
ชื่อผู้ก่อตั้งเขาละมั้ง
โอ้แล้วหนูคงจะรู้แหละมั้ง โอ้โห
<laughs> H&M คือ Hens and Morris
How Hens and Morris
yes
yes
คำนี้ภูมิใจมากที่ตัวเองรู้
คือ
BMW
BMW มาจาก
รถอะรถ BM อะ BMW ย่อมาจาก
เป๋าหมาภาษาจีนแปลว่า
โอ้
BM
<laughs> โอ้โหนี่เป็นไงล่ะครับ <laughs> ความรู้เรื่องจีนนี่ท่วมหัวมาก
เดี๋ยวรอบหน้าหนูจะเอาภาษาจีนมาให้พี่เล่นมั่ง
ๆเออ <laughs> กูเจอชิบหายเลยอะ
เอามาแก้แค้น ขี้เกียจใส่ซับอ่ะ
BMW
BMW ย่อมาจาก Bobby Brown ไม่ใช่ BM
BMW ปุ่ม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 
ใบ
BMW M กับ W ไม่ยาก
มาเห่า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 อะไรอ่ะเกี่ยวกับ
<laughs> คือ เป็นรถใช่ปะล่ะ
yes
รถมันก็ต้องมีเครื่องยนต์
motor
M มอเตอร์ถูก
M motor W เร็ว work
work motor work แต่ว่าจริงๆคือมันเป็นรถเยอรมันนะก็คือเป็นภาษาเยอรมันแต่ว่าคือแปลมาก็คือ motor work แหละ
อ๋อ BMW B ก็คือชื่อ
อืม อ่า <laughs> โอ้เก่งเนี่ยคือเรียนรู้ว่าเป็นชื่ออะ
อุ๊ย
ถ้าเดาเป็นชื่อแปลว่าเดาต่อไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
Bavarian Motor Work
บาวาเลียน
รู้จัก Bavarian ไหม
โอ้โห ชื่อแม่งเหมือนมังกรสักตัวใน Game of Thrones มากเลยอะ <laughs> หรือแบบชื่อชนเผ่าอะไรสักอย่างอะ
Bavarian คือ Bavarian ก็คือเหมือนนนทบุรีใช่ไหมเขาก็เป็นนนทบุรีนเหมือนคนอะไรที่มาจากนนทบุรีก็นนทบุรีน
อันนี้ อ๋อเป็นชาวเหรอ
อันนี้ก็คือ Bavarian ก็คืออะไรที่มาจากบาวาเรียซึ่งบาวาเรียเนี่ยเป็นรัฐในประเทศเยอรมัน
อ๋อわかりました
โอ้แน่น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 เขาทำ research มาดีฮะ
ปรบมือให้ฮะ เอาไปหนึ่งรอบพอ
ปะ
<laughs> โอ้ยช่วงภาษาอังกฤษนิดหน่อยแล้วกัน ตั้งชื่อว่า Think a English ฟุ้งฟริ้งอะ
ฟรุ้งฟริ้ง
พี่ไปเรียนภาษาอังกฤษมาตั้งแต่กี่ขวบนะ
ไม่ก็เรียนมาตั้งแต่เด็กเหมือนทุกคนแหละแต่ว่าแม่พี่จะค่อนข้างเคี่ยวเข็นหน่อย
หนูก็เรียนนะ เข้มงวดใช่ไหม
ตอนเด็กๆก็เลยไม่ได้เลย
ทำไมแม่หนูไม่เข้มงวดภาษาอังกฤษบ้างวะ
ไม่ดีแล้วเพราะว่าพี่ไม่ได้เลยตอนเด็กๆอ่ะเพราะว่าต่อต้านแม่
<laughs> พอแบบพ่อแม่เราอยากจะให้เราได้ภาษาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีความรู้สึกแบบฉันจะไม่ทำ
อืม
ฉันจะไม่เอาฉัน anti
<laughs> เออ
หนูก็เป็นพ่อแม่หนูก็ให้ภาษาจีนหนูก็แบบ anti ภาษาจีนแม่งอยากจะเผามหาลัยโรงเรียนทิ้งด้วยตอนนั้นอะ
เขามีเรื่องเผามหาลัยนะ
เออตอนเด็กแม่ง
<laughs> ไอ้เผาโรงเรียน
อยากเผาโรงเรียนทิ้งอะทุกคนอยากเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะคะมันเป็นแค่แบบ
<laughs> โคตรแบบเด็กจังไรอะไรก็ไม่รู้
ช่วง เวลาหนึ่งในชีวิตอะ ที่แบบอยากเผาโรงเรียนทิ้งเพราะแบบแม่งไม่ไหวแล้วอ่ะทำไมต้องมาเรียนที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> คิดเผาจริงจังเลยฮะ
โอ้โหวางแผนกันดิบดีเลย
<chuckles> วางแผนด้วยคือแบบมีแก๊งด้วยอ่ะ
<laughs> เออวางแผนกับเด็กแก๊งอ่ะโอ้โหโคตรเร็วอันนี้
<laughs> เผาเพื่ออะไรเพื่อไม่ต้องไปเรียนเหรอ
เผาเพื่อเออใช่เพื่อไม่ต้องไปเรียน
<chuckles>
เราก็แค้น
โอเค
แบบแค้นที่แบบว่าตอนเด็กเงี้ยโดนคุณครูเอาไม้เรียวฟาดอะไรเงี้ยแต่โตขึ้นมาก็มานั่งคิดว่าแบบก็ทำผิดอ่ะ
ถามจริง <chuckles> บนโลกใบเนี่ย
อ่ะฮะ
มีใครที่ <laughs> โดนครูฟาดแล้วคิดจะเผาโรงเรียนบ้าง <laughs>
คือแบบ ทุกคนต้องเข้าใจจอมก่อนนะคือจอมอ่ะแม่งใช้ชีวิตแบบช่วงเวลาในวัยเด็กอ่ะแบบฟุ้งเฟ้ออ่ะมันยังไม่มีความคิดเว้ยแต่พอเราโตขึ้นเราคิดได้แล้วนะทุกคนแต่ถึงอย่างนั้นนะเรายังมีความเกรงกลัวต่อบาปนะเราก็ยังไม่กล้าที่จะทำนะแต่มันก็แค่คิด
อืม อ่า
เออ
คิดว่าคนส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้ป่ะ
ไม่รู้อ่ะ
พี่ว่าเป็น
หนูว่ามีแหละ
อันนี้ถ้าพูดไปนี่คือเราหรือว่าเราเฮี้ยกันที่สุด <laughs> คิดว่าทุกคนต้องมีความคิดชั่วอยู่ในหัว
<laughs> อารมณ์ มันมี
อย่างน้อยวูบนึงอ่ะแต่ว่า
ตอนเด็กๆอ่ะ
มันไม่ต้องนอนเด็กก็มันจะมีอยู่ตลอดแหละเพียงแต่ว่าด้วยมันก็จะมีอีกส่วนหนึ่งใช่ไหมที่มันเป็นแบบอารยธรรมที่เป็นศีลธรรมอ่ะยับยั้งเราไว้อะไรเงี้ยแล้วก็สังคมมันก็ขับเคลื่อนด้วยกันและฉะนั้นแหละ
เออ อ่า เออซึ่งมันดีนะที่มันมีสิ่งนี้มายับยั้งไว้อะ
อ่า อ่า
หนูลองคิดภาพว่าถ้าตัวเองในตอนเด็กเนี้ยเผาโรงเรียนขึ้นมาจริงๆอ่ะมันจะเป็นยังไงวะ
<laughs>
อย่าเลยดีกว่า อย่าเลยเออเอางี้ก็แล้วกันทุกคนเอาเป็นว่าไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ที่ดูอยู่นะคะมันมีแหละทุกคนที่เคยคิดในเชิงแบบไม่ดีมาก่อนแต่ทุกคนมีการเจริญเติบโตนะคะเพราะฉะนั้นแม้กระทั่ง1วินาทีที่เวลาเดินไปข้างหน้าเนี่ยสมองของคนเรามันก็เปลี่ยนความคิดได้แล้วอย่าไปจัดเขากับเรื่องราวในอดีต
เออ อ่า อืม อืม <laughs>
อนาคตเนี่ยมาว่ากันอีกทีนึงแต่ถ้ามันมีกรณีซ้ำสองอันเนี้ยมึงจัดเลย <laughs> มันผิดพลาดได้คนเรามันผิดพลาดได้นะ
<laughs> คนเรามันผิดพลาดได้ใช่คือเราเคยบอกไปว่าพยายามรับได้กับความผิดพลาดของตัวเองใช่ไหม
ใช่ ใช่
เออแล้วเราก็จะทำอะไรได้ง่ายขึ้นสบายใจขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จง่ายขึ้นแต่ส่วนหนึ่งเราก็ไม่ควรจะแบบว่าไปว่ากล่าวกับความผิดพลาดของคนอื่นด้วยมันก็ต้องยอมรับ
ใช่ ใช่
กันด้วยสังคมมันถึงจะโอเคไง
ใช่ประเด็นก็คือเรายอมรับกับความผิดพลาดในอดีตของเราได้อะเราต้องรู้จักที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นด้วยเพราะฉะนั้นคำว่าซ้ำสองอะมันจึงไม่ควรจะเกิดขึ้นนะคะ
เออ เออ อืม
ทุกคน
<chuckles> ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำอะนะ
ประวัติศาสตร์จะต้องเปลี่ยน
กูบอกอายุอีกแล้ว
โย่เอ้ย หนูไม่ได้รู้จักเพลงนี้เลยนะถ้าแบบพี่ใหม่ไม่แบบพูดขึ้นมา
<laughs> โอ้ เมื่อกี้ต่อกันมาทันทีเลยนะ อื
<laughs>
อยากรู้เรื่องนี้ไหมคือพี่อาจจะเป็นคนที่มีความรู้ไร้สาระเยอะมาก
เออพอๆกันแหละถ้างั้นนะ <laughs>
<laughs> ระบบการตั้งชื่อของประเทศไอซ์แลนด์
สรุปว่าไอซ์แลนด์อ่านว่า island หรือว่า island
มันคนละประเทศกันมันมีไอซ์แลนด์กับไอร์แลนด์ไอร์แลนด์คืออยู่ใกล้ๆ UK คือไอร์แลนด์เนี่ยไอร์แลนด์มันจะเป็น Republic of Ireland อันหนึ่งใช่ป่ะแล้วก็เป็น
อ่ะฮะ
Northern Ireland ก็คือเป็นคนละประเทศกัน
เอาเหรอ
ซึ่ง
ความรู้ใหม่
Republic of Ireland เนี่ยก็คือเป็นประเทศของตัวเองแต่ Northern Ireland เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของ
yes
UK ของ United Kingdom
อ๋อและที่เรากำลังจะถามในวันนี้
อืม ไอซ์แลนด์ไอซ์เลยอะที่แบบน้ำแข็งอะ
ไอซ์แลนด์ ที่ไม่ใช่ Northern
ICE ไม่เกี่ยวกับเขาเลย
ไม่เกี่ยวเลยก็คือประเทศไอซ์แลนด์
ประเทศไอซ์แลนด์ก็คือเป็นหนึ่งในประเทศสแกนดิเนเวีย
อยู่แถบสแกนดิเนเวียเลย
สแกนดิเนเวียก็เช่นนอร์เวย์สวีเดน
เอาว้าว
อะไรพวกนั้น
สวีเดน
ซึ่งไอซ์แลนด์เนี่ยทุกวันเนี้ย
yes
เขายังใช้ระบบตั้งชื่อแบบสแกนดิเนเวียนสมัยเก่าอยู่
ซึ่งระบบการตั้งชื่อนี้ก็คือ
ก็คือลูกอะนามสกุลของลูกจะเป็นชื่อพ่อ ถ้าเป็นลูกชายก็คือจะต่อด้วยคำว่า son หรือเป็นลูกสาวก็คือจะต่อด้วยคำว่า daughter
อ๋อ feel เหมือนแบบว่า
ก็คือเหมือนแบบ
จอมบุตรีแห่งนัชชาเบล่าอะไรอย่างงี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ก็คือเอาง่ายๆว่าสมมติว่าถ้าพ่อพี่ชื่อแจ็คใช่ป่ะ
อย่า
พี่ก็จะนามสกุลพี่ก็คือจะเป็นแจ็คสันคือนามสกุลพี่จะไม่เหมือนพ่อ
โอ้แจ็คสันนี่คือมาจากแจ็คสันแบบ
ใช่ก็คือ son of Jack อะ
ลูกของแจ็ค
เออ Peterson ก็คือ son of Peter
อ๋อว้าว
เออ
โอ้ครั้งแรกที่เคยได้ยิน
<laughs> ไม่แต่เนี้ยคือมันแปลกไงเพราะว่าพ่อลูกก็คือนามสกุลไม่เหมือนกัน
อืม
เหมือนพี่ชื่อใหม่ใช่ป่ะ
yes
ลูกพี่ถ้าเป็นลูกชายก็จะมีนามสกุลว่าใหม่ซัน
<laughs>
<laughs> ถ้าเป็นลูกสาวก็จะมีนามสกุลว่าใหม่ daughter
แสดงว่าไม้เนี่ยก็เป็นลูกของไทยใช่ไหมเพราะว่าไมค์ไทสัน <laughs>
<laughs>
เหมือนจะมีสาระแต่แบบเหมือนไม่มีเลย
เฮ้ยมันแปลกวะล่ะมันไม่แปลกเหรอ
แต่มันไม่มีนามสกุลเดียวกันเลยอะดิถ้างั้นอะ
ไม่เออใช่เพราะว่าลูกกับพ่อก็คือต่อให้แบบชนชั้นแบบต่อไปเรื่อยอ่ะคือนามสกุลจะไม่เหมือนกันเลยแต่พูดจริงๆคือ
แล้วเขานับญาติกันยังไง
มันนับญาติได้ไงก็คือรู้ว่าคนนี้เป็นลูกใครไงคนนี้เป็นลูกใครมันก็ไล่ไปเรื่อยๆไง
<laughs> ทำไม
เออ
อ๋อ
ถูกไหมเอาจริงๆมันก็
วากาลิมาชิตา
make sense ในระดับหนึ่งว่ามันจริงมันไล่ได้เว้ย
มันไล่ได้
มันไล่ได้ง่ายกว่าคนที่นามสกุลเดียวกันอีกอันนี้เราไม่รู้แล้วใครเป็นลูกใครถูกป่ะ
อ่ะใช
แต่เนี้ยเรารู้เลยว่าเขาเป็นลูกใครเป็นลูกใครอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมีปัญหาอยู่นิดนึงตรงที่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงที่แบบเหมือนท้องแล้วไม่มีพ่อเงี้ย
่ นั่นน่ะสิ
ก็คือจริงๆตามกฎหมายอ่ะเขาก็คือแบบว่าให้ใช้ชื่อแม่ได้ก็คือเป็นชื่อแม่แล้วก็แบบตามด้วย son ตามด้วย daughter อะไรเงี้ยแต่เขาก็รู้สึกว่ากลัวลูกเขาอายอะไรเงี้ยเขาก็จะให้เป็นชื่อปู่แทน
อ๋อ
หรือว่าถ้าตัดปัญหาไปเลยบางครอบครัวเขาก็จะแบบว่าเอาชื่อพ่อชื่อแม่ผสมกันแล้วค่อยตามด้วย son หรือ daughter
แล้วอย่างผู้หญิงอย่างเงี้ยอะคำว่าแจ็คสันเนี่ยคือแบบว่าเราก็จะคุ้นๆกันอยู่
อ่า
แจ็คสันแจ็คสันอะไรอย่างงี้แต่ถ้าเป็นผู้หญิงล่ะ
อ่า ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือเป็น Jack daughter ไงเป็นนามสกุลนะไม่ใช่เป็นชื่อนะ
นามสกุลแจ็ค daughter
เออก็คือแบบ Rose Jack daughter อะไรเงี้ย
มีใครสักคนที่แบบดังๆแล้วเราพอจะคุ้นๆกับคำว่า daughter ไหม
<laughs> ไม่แต่ daughter มันเป็นภาษาแบบภาษาเขาอะมันเขียนไม่เหมือนภาษาอังกฤษอะ แต่ว่ามันคือมัน
อ๋อ
daughter ก็คือเป็นลูกสาวอะไรเงี้ยเออแต่
daughter
son เนี่ยเหมือนภาษาอังกฤษเลย son
อ๋อ
อ่า
จอมนัท daughter <laughs> อ่ะล้อชื่อแม่อีกแล้ว
<laughs> เฮ้ย
อย่าพิมพ์นะ <laughs>
ไม่ตัวเองมีพ่อก็ต้องใช้ชื่อพ่อสิ คือ <laughs> จริงๆมันต้องใช้ชื่อพ่อคือที่เขาจะใช้ชื่อแม่นี่หมายถึงว่าเหมือนแบบเป็นแบบเหมือนท้องไม่มีพ่ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเศร้าเลยกู
หรือว่าเอออะไรอย่างนั้น
เอางี้ก็คือพูดตรงๆเลยนะ
เออ
จนถึงตอนนี้หนูยังไม่รู้เลยว่าชื่อเล่นพ่อหนูชื่ออะไรคือตั้งแต่เกิดมาหนูเรียกแต่ว่าป๊าป๊า
อืม
เรียกป๊าป๊าจนป๊าป๊าไม่อยู่แล้วอ่ะป๊าป๊าเสียแล้วก็ยังเรียกว่าป๊าป๊าอยู่ก็ไม่รู้ว่าสรุปพ่อจริงๆชื่อเล่นชื่ออะไร
อาจจะไม่มีว่าเพราะพ่อพี่ก็ไม่มีชื่อเล่นนะ
ใช่ไหม
เออ
ไม่รู้อ่ะ
ก็เราก็เรียกปกติมีใครเรียกพ่อแม่ชื่อเล่นด้วยเหรอ <laughs> บ้าเหรอวะ
<laughs> <laughs> เออไม่น่าจะมีเนาะ
<laughs>
อ่ะใครเรียกชื่อพ่อแม่ด้วยชื่อเล่นก็คอมเมนต์
ไม่มีมันมีเหรอวะไอ้เหี้ยเด็กเปรตนี่นะ
<laughs> แล้วคอมเมนต์กันมาดู
<laughs> แหมพูดขึ้นมันจะเครียดเลย
ไอ้หนูแม่งไม่เข้าใจว่ะ
<laughs> ไม่เข้าใจเลยนะครับ
เออไม่เข้าใจอะวันนี้หนูเหมือนคนเมานิดนึงนะทุกคนคือหนูอะนอนน้อยมากแล้วหนูก็เพิ่งจะมานอนที่ออฟฟิศ
<chuckles> ใช่นอนไปนานมากนะ
มีนอนอยู่ที่สตูนะคะ มีการบอกว่าพี่ใหม่ไปหยิบผ้าห่มให้หน่อย
<chuckles> ใช้กูทุกอย่างครับบอก
ตอนนั้น รู้สึกแบบรู้สึกผิดมาก
ไอ้ขี้ข้าที่ผ่านเลยนะ
ไม่แต่หนูแบบลุกไม่ไหวแล้วอะแบบไม่ไหวแล้ว
<chuckles> แต่ก็ดีแล้วคือถ้าเหนื่อยก็ต้องพัก
นี่แล้วแบบหนูเข้าใจเลยว่าตอนเด็กๆอ่ะมันจะมี moment ที่แบบว่าพ่อจะดูทีวีอยู่หรืออาจจะเปิดทีวีค้างไว้แล้วหลับใช่ปะ
อืม
แล้วพอเราไปปิดปุ๊บอะพ่อก็จะสะดุ้งขึ้นมาแล้วแบบดูอยู่ดูอยู่
<laughs>
<laughs> เพราะว่าวันนี้ตอนนั้นที่อยู่บนโซฟาหนูก็นั่งตัดคลิปอยู่ใช่ไหม
เออ เออ
หนูก็ฟังอยู่หนูก็หลับตาฟัง หนูก็ไป
เออ
สักพักพี่ใหม่ก็มา stop ของหนูหนูก็เอ้ยใคร
<chuckles>
stop วะ
ก็นึกว่าหลับโอ้โหเห็นนิ่ง
ก็ตื่น
<chuckles> ลาตาที่ปิดสนิทละ เออ <chuckles>
ว่าตัดคลิปก็รู้สึกว่าเออฟังอยู่ไงฟังอยู่สักพักก็ไม่ไหวแล้วกูไปดีกว่า
<chuckles> ลาก่อน
สนุกอะสนุกอะไรวะ
สนุกอะไรวะ <laughs> บทเหมือนสะกดจิตคนดูอะตอนนี้สนุกนะ <laughs> เรากำลังสนุกกันอยู่นะ
สนุกนะทุกคนสนุกนะ ไม่คือหนูแบบเออทุกคนคลิปนี้หนูมันจะอ่องๆหน่อยนะอย่าด่านะด่าได้แล้วกันแต่อย่าแรงเอออย่าด่าดีกว่าไม่เอาหนูทำใจไม่ได้
อ๋องทุกอย่าง อ่าโอเค กินน้ำ
กินน้ำแป๊บกินด้วย ASMR กินน้ำนะคะ น้ำหยด
น้ำยกใส่ไมค์พี่จะพูดถึงเรื่องป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์นหนูชอบป๊อปคอร์นของ SF มากนะคะทุกคนแต่ว่าเมเจอร์เข้าได้
ไม่ได้ <laughs> คือในโลกเนี้ยมันจะมีบางประเทศที่ป๊อปคอร์นถูกกฎหมายกับป๊อปคอร์นผิดกฎหมาย
Yes หืม
ขายป๊อปคอร์นได้บางประเทศก็ขายไม่ได้อย่างประเทศไทยอ่ะมีชื่อเสียงเรื่องการแบบผู้หญิงขายป๊อปคอร์นเยอะ แต่ว่า จริงๆแล้วประเทศไทยอ่ะผู้หญิงขายป๊อปคอร์นผิดกฎหมาย
อ๋อ
<laughs>
อ่า
<laughs> เออก็คือเอาประเทศเรามันมีชื่อเสียงมากรู้ไหม
ไอ้เหี้ย SF กับเมเจอร์กู
คือ <laughs> ไม่เกี่ยวเลยครับ
<laughs> เกี่ยวยาอะไรเลย
ก็คือจริงๆหลายๆประเทศเป็นอย่างนี้คือขายป๊อปคอร์นเนี่ยไม่ได้เขาไม่ให้
อ่าฮะ
ก็คือผิดกฎหมายใช่ป่ะรวมถึงประเทศไทยด้วยแต่ประเทศไทยอะดังมากเรื่องขายป๊อปคอร์น
Yes อ่า
เพราะแบบ ก็คือแบบชื่อเสียงที่ไม่ค่อยดีอ่ะเออแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยจะคล้ายๆกับประเทศญี่ปุ่นซึ่งป๊อปคอร์นอ่ะจริงๆแล้วผิดกฎหมาย
Yes
เออแต่ว่าเขาก็มีการใช้ช่องโหว่ทางกฎหมายอะว่ากฎหมายมันระบุไว้ว่าป๊อปคอร์นคืออะไรถูกไหมเออเพราะฉะนั้นอ่ะเขาก็จะใช้วิธีว่าถ้าคุณขายน้ำอัดลมขายลูกอมแปลว่าทำอะไรทุกอย่างยกเว้นป๊อปคอร์นอ่ะอันเนี้ยไม่ผิด
อือฮึ อ่า
แต่ว่าแล้วเราก็อาจจะแบบว่าป๊อปคอร์นเนี่ยเป็นแบบเราสมยอมเองเราเป็นของแถมอะไรเงี้ย
เอา
เออแล้วก็เลยก็
option เสริม option เสริม
<laughs> ก็คือธุรกิจเนี่ย
ไม่ใช่ธุรกิจขายป๊อปคอร์นแต่ว่า
เออเขาอาจจะขายน้ำอัดลมขายขนมโตเกียวอะไรเงี้ยที่ญี่ปุ่นอ่ะเออแต่ว่าพอแบบไปแล้วก็แบบเออแบบมีป๊อปคอร์นแถมให้อะไรเงี้ย
เออแถมป๊อปคอร์น ไทยแลนด์ไม่ใช่แบบนั้นนะ Hello you popcorn bro <laughs> come here
เออแต่ประเทศไทยอ่ะไม่รู้ว่ากฎหมายเขาเขียนไว้ว่ายังไงอ่ะแต่ถ้าเป็นญี่ปุ่นอ่ะกฎหมายเขาจะเขียนไว้เลยว่าป๊อปคอร์นอ่ะคือแปลว่าอย่างนั้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่เกี่ยวกับอย่างนั้นน่ะแต่ว่า เนื้อออกว่าก็คือว่าถือไม่ผิด
โอ้ยพอใช้คำนี้แทนแล้วหนูรู้สึกว่าหนูยิ้มตลอดเลย
<laughs> เหี้ยเกิด
<laughs> แล้วภาพในหัวหนูอ่ะมันไม่ใช่ภาพแบบนั้นนะมันเป็นภาพผู้หญิงที่ยืนขายป๊อปคอร์นที่เป็นแบบป๊อปคอร์นจริงๆกันแล้วแบบ
เออป๊อปคอร์นอ๋อ
ยืนคั่วป๊อปคอร์นอยู่
แต่ว่าอย่างประเทศอเมริกาเงี้ยอเมริกาป๊อป
เอางี้ก่อน
อ่ะ
แล้วพี่ชอบกินป๊อปคอร์นไหม
<laughs> พี่ว่ามันเค็มพี่กินแล้วมันเค็มไปหน่อย
โอ๊ย โอ๊ย
คือเหี้ยเลยอะ อ๋อพี่ชอบรสชีส
โอ้ว้าว unbelievable
เออ เอออ่ะโอเคเอาสมมติอย่างพี่ยังพูดต่อไปได้แล้ว
ที่อเมริกา
พี่อุตส่าห์คิดค้นมา <laughs> ที่อเมริกาก็คือป๊อปคอร์น <laughs> คือประเทศที่ขายป๊อปคอร์นแล้วถูกกฎหมายโด่งดังที่สุดก็คือพวกแบบเยอรมันเนเธอร์แลนด์อะไรเงี้ยที่เขามีแบบ
เหนื่อยว่ะ อืม อ๋อเหรอ
มีแบบย่านขายป๊อปคอร์นเลยอะไรเงี้ย
มีเป็นย่านแล้วก็แบบไม่ผิดกฎหมาย
<laughs> มีมันคือโอเคไม่ผิดกฎหมายทำได้เลยอะไรเงี้ยแต่ว่า ส่วนใหญ่ก็คือจะแบบกฎหมายก็ค่อนข้างจะไม่คล้ายๆคล้ายๆประเทศเราอย่างอเมริกาก็คือ
อ่าฮะ
ส่วนใหญ่ผิดกฎหมายจะมีถูกแค่แบบเหมือนแบบแถวลาสเวกัสอะไรเงี้ยที่แบบว่าโอเคป๊อปคอร์นซื้อขายได้
อ่า อ่า
<laughs> หรือบางประเทศอะอย่างพวกออสเตรเลียนิวซีแลนด์อะไรอย่างงี้อันนี้ที่รู้มานะไม่แน่ใจว่าถูกไหมใคร
อือฮึ
รู้ก็ลองมา
Yes sir
confirm ดูเขาบอกว่าคือป๊อปคอร์นขายได้หมายถึงว่าถ้าผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามอะคุณขายป๊อปคอร์นแลกเงินเงี้ย
อือฮึ อือฮึ
ได้แต่ว่าถ้าคุณจะเปิดธุรกิจขายป๊อปคอร์นแบบเป็นเรื่องเป็นราวเงี้ยไม่ได้
อ๋อ
คือถ้าเปิดเป็นธุรกิจแล้วเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่คุณเอามาขายเงี้ย
อ๋อแบบว่า
อันนี้คือผิดกฎหมายแต่ถ้าขาย
มีนายหน้าขายป๊อปคอร์นให้อะไรอย่างนี้
เพราะว่าเขาป้องกันพวกแบบว่าการแบบขายป๊อปคอร์นผิดกฎหมายเอาแบบป๊อปคอร์นเถื่อนมาขายหรือแบบซื้อป๊อปคอร์น <laughs> นอกระบบมาขายอะไรเงี้ย
อ๋อ
<laughs> มันจะแบบดูไร้มนุษยธรรมไปนิดนึง
อืม
<laughs> เออ
นี่เราพูดถึงป๊อป
ใช่ป๊อปคอร์นนะครับป๊อปคอร์นหลายรสชาติทีเดียว
คอร์นนะทุกคน แล้วพี่ชอบรสไหน
<laughs> ไอ้ ป๊อปคอร์นนี่ป๊อปคอร์นจริงๆป๊อปคอร์นแบบป๊อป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 อ่ะ
มันป๊อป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 เลยเหรอ
เออ อ่ะอันนี้ถามอันนี้เห็นเขาถาม
กูว่าโดนแน่เลย sexual harassment
<laughs> ว่า เออ อ่ะถามนิดนึง
อ่าฮะ
มีคนเขาถามกันแหละว่าสมมติถ้ามีแฟนไปซื้อป๊อปคอร์นถือว่าโอเคไหม
ไม่โอเคหรอกผู้หญิงคนไหนมันจะชอบให้ผู้ชายกินป๊อปคอร์นวะ
<laughs> แบบไปออกไปกินป๊อปคอร์นนอกบ้านไม่ได้
ไม่ได้
ทั้งที่ก็เขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะ
กินในบ้านก็ไม่ได้
<laughs> กินบ้านไม่ได้
ไปกินนอกบ้านอะไรเรา จะในบ้านหรือนอกบ้านก็ไม่ได้
เพราะว่า
แต่ว่าสำหรับหนูนะ
อ่า
หนูไม่ได้เป็นคนใจกว้างขนาดนั้น
อ่า
ถ้าอยากกินป๊อปคอร์นก็บอกเดี๋ยวคั่วให้
<laughs> <laughs> ว่าป๊อปคอร์นนี่ยาว <laughs> ไม่แล้วคือแบบเพราะว่าเคยเห็นคลิปญี่ปุ่นบางคนน่ะเขาไปสัมภาษณ์คนญี่ปุ่นน่ะผู้หญิงญี่ปุ่นบางคนเขาโอเคนะถ้าว่าสามีเขาไปหาซื้อป๊อปคอร์นนอกบ้านเขาบอกเขารู้สึกแบบก็ไม่ได้ทำผิดอะไรอะไรเงี้ยเออ
อือฮะ อันคิม หนูเคยดูคลิปนั้น
เออใช่ไหมเพราะพี่เคยเห็นเหมือนกันก็เนี่ยถึงได้คิดถึงคลิปนั้นแหละถึงได้พูดขึ้นมาอะไรเงี้ย
หนูเคยดูคลิปนั้น หนูจะบอกว่ามันเป็นประเทศที่ปิตาธิปไตยระดับหนึ่งนะคือผู้ชายมีความเป็นใหญ่ระดับหนึ่งนะพอพูดถึงเรื่องนี้นี่จริงจังแล้วนะ
อ๋อแปลว่าเขาจริงๆเขาไม่ได้แบบเยอะ
ไม่มีผู้หญิงคนไหนบนโลกที่ยินยอมหรอกจริงๆหนูพูดจริงๆเอาแบบถ้าถามแบบจากใจคุณลึกๆอ่ะเว้นแต่ว่ามันถูกปลูกฝังมาแบบตั้งแต่ต้นตั้งแต่แบบรากเหง้าว่าแบบ
อ่าอ่า อ่า อ่า
การที่คุณยอมให้ผู้ชายหรือแบบคนของคุณเนี่ยไปกินป๊อปคอร์นเถื่อนเนี่ยหรือไปกินป๊อปคอร์นข้างนอกเนี่ย
อ่า
นั่นน่ะมันคือแบบว่าเพราะว่าคุณทำหน้าที่นี้ได้ไม่ดีหรือว่าเพราะอย่างนั้นอย่างนี้หรือเพราะผู้ชายแบบว่าแค่ต้องการอยากกินเพราะอยากกินเฉยๆอะไรเงี้ยไม่ได้แบบว่าติดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีทางอ่ะมันไม่มีทางที่ผู้หญิงคนไหนจะยอมอ่ะคือผู้หญิงคนไหนยอมนะก็คอมเมนต์เถอะคอมเมนต์ไว้แล้วหนูจะ
อ่า อืม ถ้า <laughs> อ่า
เชื่อว่ามันมีจริงๆแต่ว่าไม่ใช่กับหนูแน่นอน
อืม อ่ะถ้าพูดกันจริงๆอ่ะถ้าเป็นพี่เป็นผู้ชายอย่างเงี้ยแล้วแฟนพี่อยากไปกินป๊อปคอร์นที่อื่นเงี้ย
yes <clears throat> อืม
ก็ไม่โอเคแล้ว <laughs> ใช่ป่ะ
เอ อ ขนาดเป็นผู้ชายยังไม่โอเคเลย
<laughs> เออก็ไม่โอเคถึงแบบเออก็ไม่โอเคอ่ะ
มันไม่มีทางอ่ะมันไม่ได้อ่ะ
อืม คืออันนี้ก็เลยสงสัยพอเห็นคลิปเนี้ยก็เลยสงสัยก็เลยไป search ดูในเน็ต
อ่ะฮะ
ดูว่าอยากถ้าเป็นพวกฝรั่งเนี้ยเขาคิดยังไงกัน
แล้วเขาฝรั่งว่าไง
เขาก็ไม่โอเค
อืม
เขาบอกว่าอยากรู้ว่าโอเคไหมอ่ะถ้าคุณมาถามเนี่ยเหมือนว่ามันมีคนมาถามเนี่ยมาตั้งกระทู้ถามว่าถ้ากินป๊อปคอร์นเนี่ยถือว่าแบบไม่ซื่อสัตย์กับแฟนหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
เขาบอกว่าจริงๆไม่ต้องมาถามในนี้ถามตัวเองอะว่า
อืม ใช่
กล้าบอกแฟนหรือเปล่าว่าไปกินป๊อปคอร์นมาถ้ากล้าบอกแสดงว่าไม่รู้สึกว่ามันผิดถูกปะ
เออ เออ
แต่ถ้าขึ้นมาถามเนี่ยแสดงว่ามันรู้สึกว่ามันผิดแล้วแสดงว่ามันไม่โอเคเว้ย
ใช่ ใช่คือของพวกนี้มันเป็นแบบว่าศีลธรรมประจำใจอยู่แล้วมันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็น
เออ
มันไม่จำเป็นต้องถามยังไงก็ไม่จำเป็นต้องถาม
<laughs> มันบ่ได้เลย
คุณผู้ชายคนไหนที่คิดจะไปกินป๊อปคอร์นที่อื่นหรือจะในบ้านอะอะไรอย่างเงี้ยน่ะมันไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ <laughs> หมายถึงว่าคนที่เขามีแฟนแล้วใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเกิดคนเป็นคนโสดเขาแบบไปกินป๊อปคอร์น
เออคนที่เขามีแฟนแล้ว เออคนโสดคุณจะทำอะไรก็เรื่องของคุณไม่ได้แบบลำบากอะไรใคร
เออ
แต่ว่าเมื่อหนูจะบอกว่าการที่เรามีชีวิตคู่อ่ะมันคือคุณยินยอมพร้อมใจที่จะมีกันและกันแล้วยินยอมพร้อมใจที่จะเปิดใครเข้ามาร่วมชีวิตด้วยแล้วเพราะฉะนั้นการตัดสินใจของคุณมันจะไม่ใช่แค่ของคุณแต่เพียงผู้เดียว
<laughs> เออ เออ อืม
คำว่าชีวิตคู่มันคือคำว่าคู่อ่ะ
อืม
คุณตัดสินใจคนเดียวไม่ได้แล้วมันคือความรับผิดชอบด้วยคุณเอาเขาเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของคุณแล้วคุณต้องมีความรับผิดชอบมากพอที่จะดูแลข้าวของของคุณ
เออ อืม
อันนี้คือแบบเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆแต่ว่าไม่ได้ให้มองว่าผู้หญิงหรือผู้ชายแต่ละคนเป็นข้าวของนะ
เออ
เช่นสมมติว่าคุณซื้อตุ๊กตามาแล้วอ่ะคุณก็ต้องดูแลน้องดีๆเอาไปซักดีๆ
ตุ๊กตายางอะนะ <laughs> เอ๋เอาไปซักได้ดี <laughs> ไม่แต่คือโอ้โหไม่พี่ใส่ <laughs> โอ้ยใส่จะเจ็บคอเลย
เนี่ยพี่หนูแม่งดูทุกคนดู ใน ภาพในหัวหนูคือตุ๊กตาหมีนะที่หนูพูดถึงอ่ะ
<laughs> อ๋อ ก็เห็นเอาไปซักก็งงอยู่
ยกเป็นแบบทีวีก็ได้ซื้อทีวีมาอย่างเงี้ยคุณมีทีวีเข้ามาในบ้านคุณก็ต้องดูแลมันให้ดีๆถูกป่ะล่ะต้องเช็ดทำความสะอาดอย่าปล่อยให้ฝุ่นมันเกาะ
อ่า อ่า อ่า
แล้วแบบอยู่ดีๆนึกวันดีคืนดีอยากจะเอาข้าวของมาปาใส่ทีวีมันไม่ใช่เว้นแต่ว่าคุณเป็นบ้า
อ่า
ถ้านั้นน่ะทำเลยแล้วแต่มึง
<chuckles> โอ้โหเยอะอินใช่ไหม
<laughs> เอออินมาก
<laughs> นี่พูดถึงป๊อปคอร์นใช่ไหมเนี่ย
เราพูดถึงป๊อปคอร์นแหละ
อืม
ไอ้เราพูดถึงความสัมพันธ์ชีวิตคู่
อ๋อ
ถ้าคุณจะกินป๊อปคอร์นคุณก็ต้องถามคู่ของคุณด้วยว่าสะดวกไหมสะดวกใจไหมสะดวกให้กินไหม
อ่ากล้าถามหรือเปล่าถ้าไม่กล้าแปลว่าแสดงว่ามันไม่โอเค
เออ
ถูกปะ <chuckles>
ใช่คือแบบแล้วต่อให้ผู้หญิงนะจะแบบโอเคยินยอมให้กินอะแต่หนูพูดตรงๆนะว่าคำว่าความซื่อสัตย์มันเป็นสิ่งที่ควรเป็นสันดานที่อยู่ภายใต้ข้างในจิตใจลึกๆของมนุษย์ทุกคน คนไหนก็ตามที่มันไม่มีความซื่อสัตย์เนี่ยหนูว่าไม่มองว่าเป็นมนุษย์แล้ว
<chuckles> อ่าโอเค
หมามันยังซื่อสัตย์กว่าอีกนะ
ไปหมาซื่อสัตย์สุดแล้วก็คือเอาง่ายๆอ่ะก็ถามตัวเองด้วยถามตัวเองด้วยว่าถ้าเขาไปกินบ้างป๊อปคอร์นนอกบ้านบ้านเราโอเคไหมถ้าเราไม่โอเคก็แปลว่าไม่โอเคถูกปะ
เออไม่โอเคหรอก
เออคือมันก็มันจริงๆมันก็ไม่ต้องถามใครหรอก
แต่มันจะมีเชื่อหรือว่ามันจะมีโลกยุคปัจจุบันเนี้ยมันเกินกว่าที่หนูจะเข้าใจได้แล้วอ่ะคือหนูเป็นเด็กยุคนี้แหละแต่หนูไม่เข้าใจอยู่ดีเรื่องของความสัมพันธ์จะ
อ่า อ่า
FWP จะพูดบัต B W F I J K L M N O P คือมันเยอะเกินไปอ่ะมันไม่ใช่ความสัมพันธ์คือความสัมพันธ์ชอบก็ชอบไม่ชอบก็ไม่ชอบซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเองจบไม่ใช่แบบมันนั่งแบบคุยแชทกันแล้วบอกว่าเออเป็นคนคุยคนคุยติอะไรแบบไม่ใช่
<laughs> อ่า อ่า
<laughs> เออสำหรับหนูหนูรู้สึกว่าหนูไม่มีคนคุยในชีวิตเลยถ้าหนูชอบคนนี้หนูคุยกับคนนี้ก็สบายใจถ้าไม่ชอบก็คือไม่คุยต่อมันก็แค่นั้น
อืม
ไม่ใช่กักไว้นะคะแทงกักกับพวกผู้ชายชอบแทงกักอย่างเงี้ยเราไม่อยากเป็นตัวเลือกของใครหรอกคุณยังไม่อยากเป็นตัวเลือกของใครเลยผู้หญิงก็ไม่มีใครอยากเป็นตัวเลือกของคุณเหมือนกัน เฮ้ยกูขึ้นอะไรอ่ะ
<laughs> มันนั่งเงียบเลยเนี่ยโอ้โหพูดอะไรไม่ออกเลย
เออแต่ว่ามันเป็นความคิดเห็นของหนูส่วนตัวแต่เพียงผู้เดียวนะคะรสนิยมของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่าจัดกันเพียงแค่คำพูดของหนูเนาะขอบคุณค่ะ
<laughs>
บางคนอาจจะชอบก็ได้ไงหนูไม่มีสิทธิ์ไปว่าเขา
อ่าเราจะถ้าเขาไม่ก็นั่นแหละมันจะไม่เดือดร้อนใครก็โอเคแต่ถ้า
อันนี้ถ้าพูดในมุมตัวเอง ไม่ใช่ไม่กล้าตัดเลยว่ะคลิปนี้
<laughs> อะไรนะ
<laughs> ไม่กล้าตัดเลยคลิปนี้
<laughs> แต่ get ไวมากเลยนะว่าป๊อปคอร์นคืออะไร get โคตรไวเลยอะพี่พูดแค่แบบไม่กี่ประโยคเองอะก็รู้แล้วว่าป๊อปคอร์นคืออะไรอะ
หนูว่าทุกคนน่าจะแบบรู้ตั้งแต่ต้นๆเหมือนกันแล้วบางคนอาจจะรู้ก่อนหนูอีกพวกที่แบบมี
<chuckles> <laughs>
<laughs> จินตนาการล้ำเลิศ
อ่าไม่พี่พูดเรื่องป๊อปคอร์น
หนูก็พูดถึงเรื่องป๊อปคอร์น
อืม ที่บอกว่าชอบรสชีสอะป๊อปคอร์นนี้
หรอ
อืม
ชีสมันเป็นยังไงนะเป็นผงหรือเป็นเยิ้มๆ
<laughs> แล้วไม่รู้อ่ะ
<laughs> แล้วไหนบอกจะชอบวะ
<laughs> ก็ชอบกินก็ไม่รู้เขาทำยังไง
อ๋อไม่รู้เขาทำยังไงแต่ชอบกิน
อืม
เฮ้ยในหัวกูคิดดีไม่ได้เลย
<laughs>
ไม่กล้าตัดแล้ว
แล้วดูเหี้ยมากเลยนะแค่ชอบกินป๊อปคอร์นเป็นตรงไหนวะ
คลิปนี้
<laughs> เขาพูดถึงป๊อปคอร์นอะ
ภาพแรกที่อยู่ในหัวหนูที่พูดถึงเมเจอร์กับ SF นี่หนูอยากจะกราบขอขมาเลยอะ หนูแบบพูดผิดหนูแม่งเข้าใจผิดไปเองพี่หนูขอโทษ
<laughs> ก็ตอน <laughs> เออพอพี่ขึ้นมาจะพูดเรื่องป๊อปคอร์นโอ้โหหาสปอนเซอร์เลยฮะ <laughs> สปอนเซอร์ล่มเลยตอนนี้
จริง ไม่แต่ว่า ตอนแรกเมเจอร์กับ SF เนี่ยยื่นมาแล้วเอ้ยน้องแวว ไอ้เหี้ยไม่ใช่นี่หว่าคำพูดมันแปลกๆนี่
อื
feel นี้โอ้ยพี่ใหม่ยังไม่ได้อัดของพี่ใหม่
ม เดี๋ยว อัดอะไรถามจริง
ใช่ตั้งแต่ต้นเลย
กดเราไปแล้วไงเมื่อกี้
ไม่ขึ้นแดงอ่ะ
เอ้า
ขึ้นสี standby
<laughs> ทำไงอะ
แล้วแม่งหนูขำอยู่คนเดียว
<laughs> เราพูดไปเยอะมากด้วยปลอมอ่ะ
เอางี้เดี๋ยวรอบนี้คลิปนี้ขึ้นเป็นหนูขึ้นคนเดียวเลย
<laughs>
จริงปะเนี่ย
ก็เมื่อกี้ถามแล้วว่ามันขึ้นแดงยังบอกขึ้นแล้ว
มันจะมีสักคลิปหนึ่งไหมที่เราไม่มีความผิดพลาดอ่ะ
<laughs> คลิปแรกๆอะไม่ค่อยพลาดนะมันหลังๆมันพลาดจังวะ
<laughs> พอไม่มีสติวันนี้หนูแบบมึนๆเออๆอ่องๆอ่ะ
ก็ เดี๋ยวแบบขึ้นเป็นรูปพี่อะตอนที่มีเสียงพี่ก็เป็นแค่รูปนิ่งๆ <laughs> โอ
<laughs> เฮ้ยทุกค้น โอ้โหคลิปนี้กูรับจบแต่เพียงผู้เดียวเลยปะเนี่ย
<laughs>
โอเค THINK A TALK วันนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวมาใหม่ EP หน้า